สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนนะคะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิงตลาดผักนะคะอำเภอวารินชำราบเฮาเอิ่นว่าเป็นตลาดขายส่งขายปลีก พืชผักต่างๆทางการเกษตร ซึ่งตอนนี้ราคาผักหน้าตลาดนี่เป็นจังไดพี่น้องคะหลายคนก็สอบถามเข้ามาสาวน้ำยืนหาหมองขายบ่เห็นหมองขายก็อยู่นี่เด้ตลาดวารินพี่น้องคะแล้วก็ราคาเป็นจังไดเพิ่นว่านะคะต้องมาถามพ่อค้าแม่ค้านะคะ เพิ่นรับมาแต่ไสแน่แล้วราคาตอนนี้อ่าผลผลิตทางการเกษตร ราคาเป็นจังไดแน่เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งจักหน้อยหนึงค่ะสวัสดีค่ะ สอบถามได้ค่ะอ้ายจักนิดนึง
ครับผม
อ้ายมาจากทางใดคะมาขายอยู่นี่นี่
อ๋อ อยู่วารินนี่แหละครับ
อ๋ออยู่วารินเฮานี่
แม่นครับ
จ้ารับหยังมาขายแน่
ก็มัน บักแฟง บักม่วงแหน่
ค่ะ
ข้าวโพดแหน่ หลายอย่างครับ
จ้าเอาจังสีซะอ้าย
ฟักทอง
อันบักม่วงนี่เอามาจากทางไหนคะ
อ๋อ ม่วงเขมรครับ ช่องจอม
ช่องจอมโอ้
ช่องจอม
ถุงละเท่าใดคะนี่เฮามาขาย
ก็คันส่งก็ราคาอยู่ร้อยแปดสิบ ขายปลีกก็สองร้อยนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะไอ้แล้วมันล่ะคะ
มันก็คือกันครับ
ค่ะมันถุงละเท่าใดคะ
มันก็ส่งมันก็ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ แล้วแต่นะครับ หัวใหญ่หัวน้อยตามเบอร์นะครับ
อ๋อ
มันคัดมันน้อยนะครับ
อ๋อ ค่ะร้อยร้อยเท่าใดแน่นะคะตั้งแต่ราคา
น้อย ก็มีร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่นะครับ
จ้ะ อ๋อค่ะข้าวโพดล่ะคะอ้าย
ครับผม ข้าวโพดก็ส่วนมากมาแต่โคราช
โอ้เอามาจากโคราช
ครับผม
ค่ะ
เป็น
ถุงเท่าใดคะตอนนี้
ตอนนี้ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
ราคาสิยั่งอยู่ส่ำนี้ครับ
อันนี้ราคาถูกหรือแพงอ้ายปกติ
ก็ปานกลางครับ เพราะช่วงมันแพงก็ตกไปสองร้อย
ปานกลาง โอ้เหรอ
ครับผม
สองร้อยก็มี
ครับ ของบ้านออกมันก็สิเหลืออยู่ประมาณถุงละสี่สิบ หกสิบ แล้วแต่นะครับ
อ๋อ
แล้วแต่ของน้อยของหลาย
ค่ะอ้ายตอนนี้ที่เอามาจากบ้านเฮานี่มีหยังแหน่อ้ายแถวบ้านเฮามีหยัง
ก็มีมะแฟง
บักแฟงบักแฟงนี่เอามาจากแถวใดคะ
ครับผม ก็แถวกันทรมนะครับแถวศรีสะเกษ
กันทรารมเนาะ
ครับผม
จักกิโลคะอ้ายถุงหนึ่งนั่น
ถุงหนึ่งก็เฮ็ดอยู่เก้าโล เก้าโลกว่า
เก้ากิโล
ครับผม กับฟัก
ราคาเท่าใดคะ
ราคาก็ร้อยห้าสิบ
ถุงละร้อยห้าสิบ
ร้อยสี่ ครับแล้วแต่ขายส่งขายปลีกก็คนละอย่างนะครับ
อ๋อร้อยสี่สิบ อ๋อบักอือล่ะคะอ้าย
บักอึก็บ้านเรานะครับ
ฟักทองแถวบ้านเฮานี่เนาะ
ครับผม
แถวกันทะลักกันทะล่มบ่
ครับผมครับ ส่วนมากจะอยู่นำไร่นำภูนะ
จ้ะ
เขาปลูกได้ช่วงนี้นะ
จ้ะถุงละเท่าใดอ้าย
ก็ถุงละร้อยกว่าบาทแล้วแต่มันมีหลายสายพันธุ์นะครับ ฟักทองใหญ่
อ๋อ
ฟักทองน้อย
ร้อยกว่าบาทสิบกิโลบ่คะ
เอ่อ บ่ถึงครับ
บ่ถึงเจ็ดโลอ๋อจ้ะจ้ะถือว่าราคาบ่แพงปานใดแม่นบ่ซ้ำนี่
เจ็ดโล แปดโล แม่นครับ แม่นครับ
อ๋อถ้าแพงๆนี่เขาจะอยู่ประมาณถุงละเท่าใดคะอ้าย
ก็ร้อยหกร้อยเจ็ดนะครับ
<laughs> จ้ะ
มันแล้วแต่แล้วแต่พันธุ์
อ่ะ อ๋อจ้ะค่ะ
ก็สิยังอยู่ส่ำนี้ล่ะครับ
จ้าจ้าอ้ายอ๋อค่ะขอบคุณได้หลายเด้ออ้ายเด้อขอบคุณค่ะสำรวจแหน่จักหน่อยหนึ่งพี่น้องเพิ่นอยากรู้
ครับผม ครับผม
อันนั้นผักมาแต่ไสคะนี่
อันนี้มาแต่กะหล่ำลาวครับ
กะหล่ำเมืองลาวโอ้นำเข้าเนาะเป็นจั่งใดบ้านเฮามันบ่มีบ่คะช่วงนี้
ครับ มันยังบ่ทันออก
บ่ทันออกโอ้แต่ทางนั้นเขาเจ้าปลูกได้หลายเนาะ
ครับผม
จ้ะแล้วเฮามาขายแบบนี้ถุงละเท่าใดคะตอนนี้
หกสิบบาท
หกสิบบาท
ครับผม
อุ้ยราคาบ่แพงนี่แม่นบ่คะ
ครับครับผม
ค่ะอันปกติถ้าแม่นราคาเขาสูงๆนี่กะหล่ำนี่จะอยู่ราคาถุงละประมาณเท่าใดคะ
ถ้าแพงสุดก็ประมาณ
ที่เคยเจอ
ร้อย ร้อยหกสิบ
แพงสุดเคยเจอร้อยหกสิบบาทอ๋อแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ถุงละหกสิบบาท
ครับ ครับ ใช่
โอ้ย <laughs> เอาบ่ได้ไปซุ่นเด้อ
ครับ
<laughs> ลงมาแล้วแสดงว่าน้ำเข้าเทื่อละหลาย
ครับ
ค่ะเอามาจักมือจักมือเบิดค่ะแบบได้หลายจังซี่
วันเดียววันเดียวครับ
โอ้มือเดียว
ครับ
โอ้พี่น้องค่ะแสดงว่าพี่น้องเฮามาเอาจากทั่วทุกสารทิศเลย
ตอนนี้กะหล่ำบ้านกำลังสิออกเนี่ยครับ ปีใหม่ก็ออกแล้วครับ
อืม ถ้าถ้าแม่นกะหล่ำบ้านเฮาออกก็คือเฮาก็รับแถวนี้บ่คะ
ครับผม
อ๋อจ้ะจ้ะ
ครับ
จ้ะอ่ะสอบถามเบิ่งขอบคุณได้หลายค่ะอ้ายจ้ะจ้ะสวัสดีจ้ะ
จ้า
ค่ะอันแม่ค้านี่เป็นคนอยู่ทางใดมาทางไหนคะ
คนศรีรัตน์ค่ะ
ศรีรัตนะ
ใช่
ศรีรัตนะนี่จังหวัดหยัง
จังหวัดศรีสะเกษแถวกันทรลักษ์ค่ะ
จัง จังหวัดศรีสะเกษอ้าวถามราคาผักตอนนี้แน่จ้ะ
ผักตอนนี้เหรอตะไคร้
อ่าหัวซิงไข่ตะไคร้จ้ะ
อก ตะไคร้ห้าสิบหกสิบ
ห้าสิบหกสิบถุงหนึ่งจะกิโลคะ
ถุงหนึ่งห้าโล
ห้ากิโลค่ะพี่น้องห้าสิบหกสิบบาทนะคะนี่เฮามาทุกมื้อบ่คะ
ค่ะมาทุกวันของบ้าน
อ๋อมาทุกมื้อรับมาจากสวนพี่น้องเฮาทั้ง
ทางศรีรัตน์น่ะค่ะ
ศรีรัตนะอ๋อจ้ะแตงล่ะคะ
แตงหกสิบ
ถุงละหกสิบบาท
จ้า
สิบกิโล
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่าเหลืองล่ะคะตอนนี้เป็นจังได
ข่าเหลืองร้อยห้าสิบ
เอา คือถูกค่ะ
ของช่วงนี้จะลงทุกอย่างใช่ห้าร้อยหนึ่ง
แม่นบ่ ตอนนี้มีผักอย่างที่ราคาแพงที่สุดคะ
คะน้า
คะน้า
อืมคะน้าถั่วหรือเปล่าอันนี้ถุงละร้อยน่าจะเป็นถั่วค่ะ
ถุงละเท่าใดคะ ถุงละร้อย นี่จะกิโลคะ
ห้าโลค่ะ
ห้ากิโลกรัม
แม่คะน้า
แม่เอายังคะ
บักแตง
<laughs> ไอ้บวบเหลี่ยมล่ะคะ
บวบเหลี่ยมก็ เก้าสิบร้อยแล้วแต่ค่ะ
ถุงละ เก้าสิบร้อยอ๋อกวางตุ้งล่ะคะ
กวางกวางตุ้งหกสิบ
กวางตุ้งหกสิบอ๋อจ้ะจ้ะค่ะ
ค่ะแม่ค่ะค่ะ
อ่าคือเฮาจะมีลูกค้าประจำนะแม่นบ่คะ
ใช่ค่ะถ้าลูกค้าประจำเราก็อีกราคาหนึ่งถ้าลูกค้าไม่ประจำก็อีกราคาหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ เพิ่นเพิ่นจะมารับไปขายต่อ
ใช่
อ๋อจ้ะจ้ะเพิ่นจะอยู่แถวใดคะแถวในวารินเฮานี่บ่
วารินมั่งอำนาจ พิบูล
อ๋อ
มุกดาหารแล้วแต่
โอ้ไกลขนาดนั้นเขาเจ้าก็มารับนี่
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะแล้วก็จะมีผู้มาซื้อรายย่อยก็มีคือกัน
ค่ะ
อ๋อจ้ะเป็นแบบนี้พี่น้องค่ะเพิ่นทยอยขนของกันสนั่นเลยตอนนี้ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ให้ถามเรื่องพริกเนี่ยจ้ะตอนนี้พริกกิโลกรัมละเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ กิโลละห้าสิบบาทค่ะ
กิโลกรัมละห้าสิบบาทนี่พริกอย่างคะเขาเอิ่น
พริกบ้านค่ะ
พริก พริกแดง
พริกบ้านค่ะ
พริกแบบนี้อ่าพริกแดงนี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะกิโลกรัมละห้าสิบบาทถ้าเป็นเขาเจ้าซื้อแบบยกถุงล่ะคะถุงละเท่าใดตอนนี้
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
ตอนนี้ถุงละสี่ร้อยห้าสิบบาทสิบกิโลแม่นบ่
กับ ค่ะ
อ๋อจ้ะเราเราผักหอมเปรย์ล่ะคะ
ผักหอมเปรย์ อั่น
ช่วงนี้ราคายกถุงเท่าใดคะ
ร้อยหนึ่งหรือแปดสิบเนี่ยค่ะ
อืมค่ะราคาลงแล้วเนาะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้แพงกว่านี้แม่นบ่คะ
ค่ะ
ประมาณถุงละ
ถุงละ
สูงสุดเคย
สูงสุดเหรอ
ค่ะ
ร้อยยี่อะ
ร้อยยี่สิบอ่า
ค่ะ ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะตอนนี้เขากะเอาออกมาแยกขายทั้งขายปลีกและขายส่ง
ค่ะ
จ้ะ
มัดละสิบห้าบาท
อืมค่ะค่ะอุ้ยมาแล้วผักไปใส่นอกวันนี้เพื่อจะเอามาลงนี่บ่ขอบคุณที่หลายนะคะขอบคุณค่ะจ้ะจ้ะค่ะแม่ค่ะค่ะสวัสดีจ้าสอบถามแน่นิดนึงจ้าอันเห็นเพิ่นกำลังจะเอาพริกหยวกไปส่งตอนนี้พริกหยวกถุงละเท่าไหร่คะ
ตลาดขายอยู่สองร้อยกว่าบาทจ้ะ สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบ
ถึงสามร้อย
อ๋อ พริกหยวกนะคะพี่น้องค่ะตอนนี้เท่าไหร่นะคะ
สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยค่ะ
สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยบาทนะคะ
ค่ะตามแล้วแต่เบอร์คือกัน เบอร์งามเบอร์รอง
ความงามแม่นบ่คะ
ค่ะ
อ๋อพริกหยวกค่ะพ่อคะสวัสดีค่ะอันมะเขือนี่ถุงละเท่าไหร่คะพ่อ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบค่ะพ่อรับมาแต่ไสคะนี่มะเขือเนี่ยค่ะ
โอ้เขาเอามาจากนครสวรรค์
อู้มาจากนครสวรรค์อันบ้านเฮาปลูกบ่ได้สิพ่อ อุ้ยเอามาไก่แห้งพี่น้องอยู่นครสวรรค์พ่อว่ามาจากนครสวรรค์นี่นี่เอื้อยเรามีผักบุ้งถามเอื้อยเล่าเอื้อยคะสวัสดีค่ะผักบุ้งถุงละเท่าใดคะเอื้อย
ร้อยกว่าบาทจ้ะช่วงนี้
ร้อยเท่าใดคะ
ร้อยซาวมี
ผักบุ้งร้อยเศร้าหาสามกิโลหรือห้ากิโลเอื้อย
ห้ากิโล
ห้ากิโลกรัมอืมกะราคายังสูงอยู่เนาะแม่นบ่เอื้อย
ราคายังดีอยู่ช่วง
ยังดีอยู่ราคายังดีอยู่ค่ะผักบุ้ง
ช่วงหนึ่งหัน
ร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
ช่วงหนึ่งหันถือกหลาย
ช่วงมึงหันเท่าใดเอื้อย
ถุงละซาวบาท
ถุงละเศร้าบาทห้ากิโลอีหลีบ่เอื้อย
แม่น
ผักชีหอมเอื้อยผักชีหอมราคาเท่าใดคะถุงละ
ที่หอม
จ้ะ
ช่วงนี้ห้าร้อย
ห้าร้อยจักกิโลคะนี่
โลละร้อย
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทพี่น้องคะโอ้ผักชีหอมแพงแน่อยู่เนาะอืมเอื้อยคะเอื้อยเอามาจากไสเป็นหลักคะ
แถวบ้าน
บ้านอยู่ไสคะ
แถวอำเภอเมือง
แถวม่วงสามสิบอืมค่ะจ้ะพี่น้องเขาปลูกหลายบ่คะช่วงนี้ทั้ง
ช่วงนี้แล้วข้าวเพิ่นกำลังปลูก
ของออก
แม่น
แสดงว่าผักราคาเริ่มลงบ่คะ
แม่นราคาจะถอยแล้ว
อืม ถอยแล้วเนาะจ้ะ เอาพี่น้องเอ้ยเริ่มถอยแล้วเด้อว่าซั่นปกตินี่ราคาผักเนี่ยแพงๆจะอยู่ช่วงเดือนใดคะ
แพงๆเนี่ยจะอยู่หน้าฝนหน้าฝนจะแพงแม่น
หน้าฝน จ้ะ แล้วถ้าปีใหม่จังสิจะพอขยับขึ้นแน่บ่คะปกติ
ปกติถ้าถ้าฝนบ่บ่หลามันก็จะบ่เป็นราคาปานใด
ค่ะ บ่ปานใดอ๋อนึกว่าแต่สิขายดีซะปีใหม่บ่แม่นติ
แม่น บ่ช่วงโควิดแฮ่งแล้วเลยปีใหม่นี่
<laughs> บ่ได้เลย
เงียบปานหยัง
อืมต้องอยู่หน้าฝนเนาะ
แม่น
ปลูกยากเด้เนาะ
ปลูกยากเฮ็ดยาก
ช่วงนั้นบ่แม่นแย่งผักกันเลยแม่นบ่
ช่วงนั้นอึด
<laughs> แม่ค้าแย่งกัน
แม่ค้าแย่งกันซื้อขายคือกัน
จ้ะจ้ะจะเป็นแบบนั้นสวัสดีค่ะมาเด้อค่ะกินบักม่วง
มาค่ะกินบักม่วง
<laughs> จ้ะเป็นจังไดคะไอ้ผักกาดผักกาดเอามาแต่ไสคะเนี่ย
เพชรบูรณ์ค่ะ
อ้าว
ของเพชรบูรณ์ตัวนี้
บ้านเฮาบ่มีบ่คะช่วงนี้
บ้านเรามีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันยังออกบ่หลาย
อ๋อจากเพชรบูรณ์
แม่น แม่น
ถุงละเท่าใดคะ
อ่า ถุงละร้อยค่ะ
ถุงละร้อย
ช่วงถูกคักคักก็สามสิบสี่สิบก็มี
อ๋อแต่ตอนนี้หนึ่งร้อยบาท
แม่น หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
ราคาคงที่
อืมค่ะ
จ้ะ
อันนี้ล่ะคะกะหล่ำปี
กะหล่ำปลี สปป.ลาวเนี่ยค่ะ เพื่อนบ้าน
โอ้จากลาวจากเพื่อนบ้านเฮาถุงละเท่าใดคะตอนนี้
แม่น อ่า ตอนนี้บ่คะไอ้ห้าสิบหกสิบบาท
ค่ะ
แล้วแต่ความงามของมัน
อืม ค่ะหัวบักใหญ่เลยเนาะ
แม่นค่ะ แม่น คือเบอร์นี่ก็หกสิบบาท
จ้าอืมกับกับบ่แพงจนเกินไป
จ้ะ แม่นค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้ากินบักม่วงต่อ
จ้า จ้า มากินบักม่วงนำกัน
<laughs> แจ่วไหม <laughs> สวัสดีค่ะโทษค่ะไอ้รับมาแต่ไสนอค่ะนี่
อ๋อ ลงทุนให้คนลูกสวนปลูกเอง
ปลูกเอง
ลงทุนให้เขาเจ้าปลูกให้ครับ
โอ้ลงทุนให้เขาเจ้าปลูกให้บักเขาเอิ้นบักฟักบักแฟง
แฟง แฟง
บักแฟงเนาะอันแปลงอยู่ไสคะปลูกนะ
อยู่ไอ้กันทรม
กันทรารม
ครับ
พี่น้องปลูกหลายบ่คะ
หลายอยู่ครับ
โอ้เฮาเฮาต้องลงทุนทุกอย่างเลยบ่คะ
บ่ เฉพาะเมล็ดพันธุ์
โอ้ลงทุนเมล็ดพันธุ์
ครับ
ให้พี่น้องเพิ่นปลูก
ครับ
เขาเจ้าปลูกเฮาก็ต้องไปรับซื้อตามตามที่เฮาเอาเมล็ดพันธุ์ไปให้
แม่นครับแม่น แม่นครับ แม่น
อ๋อจ้ะจ้ะช่วงนี้ออกหลายบ่คะ
ก็เริ่ม ก็เริ่มแล้ว
ค่ะ
ก็เริ่มแล้ว
ราคาถุงละเท่าใดคะตอนนี้
ร้อยหกสิบบาท
ร้อยหกสิบบาท
จ้ะ
สิบกิโลกรัมบ่คะ
แม่น แม่นครับ
อืมค่ะถือว่าเป็นราคาหรือว่าจังใดคะตอนนี้ส่ำนี้
บ่แน่นอนครับ บ่แน่นอน จักหน่อยก็ลง ออกหลายก็ลงตามตลาด
เขาเขาเคยราคาสูงสุดนี่ถุงละเท่าใดคะ
สองร้อยแปดสิบ
โอ้ห่างกันแห้งเนาะ
ครับ
<laughs> ห่างกันแห้งเราลงสุดๆเคยราคาเท่าใดคะ
ยี่สิบห้าบาท สี่ถุงร้อย สองบาท
สิบกิโลนี่นะ
ครับ คือว่าตลาดมันหลายมันก็ลงตามตลาด
แม่นบ่คะ
แต่ก็ ก็บ่มีปัญหานี่ สองบาทเขาก็อยู่ได้
โอ้แม่นบ่คะ
เพราะว่าเขาจะขายเป็นฟักแก่
อ๋อ
ฟักแก่เขาโรงงานเฮ็ดใส่ขนมกันหยังได้
อ๋อก็เฮ็ดอีกแบบหนึ่ง
ได้แต่ฟักแก่
อ๋อเขาสามารถขายฝักแก่ได้นำ
ฟักแก่ฟักแก่มันก็ได้พอมันหน่วยหนึงเป็นสิบโลอ่ะมันก็ได้เอา
อ๋อ อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะเขาก็จะหน่วยใหญ่กว่านี้
แม่นครับ
อ๋อจ้ะคือสามารถเป็นฝักแก่ได้นำ
แม่นฟักแก่ได้
อ๋อเขาก็จะแปรรูปได้หลายอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดกันหลายอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับได้ครับ
อืมจ้ะจ้ะ
มันดีกว่าเฮ็ดนาล่ะเฮ็ดนาว่านาเฮ็ดห้าเดือนอันนี้เฮ็ดเก้าสิบมื้อ
ค่ะ เก้าสิบมื้อ
ครับ
เก้าสิบวัน
สามเดือน
สามเดือน
สามเดือนก็ได้เก็บเกี่ยวละ
เขาได้เก็บขายแล้ว
เออก็เลยไปไร่ละเกือบสี่หมื่นบาทมันดีก็คิดหน้าเขาก็เฮ็ด
โอ้ ค่ะไร่ละเกือบสี่หมื่นบาทปลูกปลูกในนาได้เลย
แม่นครับแม่น
อ๋อจ้ะจ้ะ
แต่ว่าคนเฮาบางคนมันแบบว่ามันก็ความเสี่ยงก็มี
ค่ะค่ะ
คือบางคนมีมีปัญญาผลิตแต่บ่มีปัญญาขายมันก็มันก็กลายเป็นว่ายังย้านๆอยู่นะ
ก็เลยย้านแม่นบ่คะอืมแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือถ้ามี
ครับครับอืม คือคนคุ้นเคยเคยทำให้กันแล้วนะเคยเคยที่เฮ็ดเฮ็ดนำกันนะประจำก็เลยเฮ็ดเฮ็ด
อืม เฮาก็ เฮาก็ค้าขายกันมานาน
แต่พวกเขาบ่เคยเขาก็ย้าน
อ๋อ
ถ้าเขาจะปลูกไปแล้วบ่ไปซื้อเขาก็ย้าน
จ้ะจ้ะจ้ะก็จะเป็นแบบนั้น
นะ คือกลไกตลาดเขาย้านที่สุดคือกลไกตลาด
ค่ะนี่เพิ่นมีเมล็ดพันธุ์ให้แล้วก็ไปรับซื้อคืนอีก
เพราะมัน ครับ
โอ้สุดยอดค่ะจ้ะขอบคุณหลายๆนะคะจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะกินข้าวไปนำสอบถามไปนำเด้อค่ะเนาะเป็นตาแซ่บค่ะอันข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงคะนี่
ข้าวเช้าค่ะ
<laughs> ว่าแล้วต้องถามแบบนี้แม่ค่ะนี่เนาะโอ้ยหาเวลากินข้าวก็ยากพี่น้องค่ะ
จ้ะ สัมผัส
ขายขายหลายอย่างจ้ะ
มีพริก มีคะน้าหวาน มีหอม แล้วก็มีคะน้าธรรมดา
จ้ะ
มะระ
จ้ะ
สันทราย พริกยำจ้ะ
จ้ะ
ผักบุ้ง
เอาราคานี่ให้แน่คะน้าคะน้า
ตอนนี้คะน้าอยู่ราคาร้อยยี่สิบจ้ะ
ถุงละร้อยยี่สิบ
แม่น
สิบกิโลแม่นบ่คะ
ห้าโลค่ะ
ห้ากิโลคะน้าหวานล่ะคะ
คะน้าหวานก็ร้อยยี่สิบจ้ะ ห้าโล
ห้าโลร้อยยี่สิบ
บักพริกฮอตนี่สี่ร้อยจ้ะ สิบโล
อ๋อมะระจีนเอื้อย
มะระจีนบ่คะร้อยแปดสิบค่ะ
จ้ะมะระจีนห้ากิโลกรัม
ห้ากิโลค่ะร้อยแปดสิบ
จ้ะ ร้อยแปดสิบนะคะ
สันทรายถุงละเจ็ดร้อยค่ะ ห้าโลพริกยำห้าโลสี่ร้อยค่ะ
ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หยุดก่อน <laughs> อีหยังก็ค่าถุงละเจ็ดร้อย
ผักสังสายค่ะ ผักสังโอน่ะ
คือ แพงแม่นบ่คะตอนนี้
จ้ะแพง
แพงแห้ง
แม่น มีผักบุ้ง ผักบุ้งก็แพงร้อยห้าสิบจ้ะตอนนี้
ผักบุ้งร้อยห้าสิบ
จ้ะ
แล้วก็ขึ้นช่าย
สังสายเจ็ดร้อยค่ะถือโลละร้อยสี่สิบจ้ะ
เจ็ดร้อย ปาด
ราคาส่งอยู่นี่ แต่ว่าออกไปหาลูกค้าก็บ่รู้ว่าเขาคิดเท่าใดบ่รู้แต่ว่าราคาส่งตลาดวารินตอนนี้ร้อยสี่สิบค่ะ
กิโลกรัมละร้อยสี่สิบบาท
แม่นจ้ะ
สุดยอดเลยแพงแห้ง
ผักบุ้งนี่ถูกโลละสามสิบค่ะส่งอยู่นี่
ก็ยังแพงอยู่เนาะ
แม่นมีราคาจ้ะ
ถือว่าแพง ผักบุ้งนี่ย่ำลงสุดๆนี่จะถุงละเท่าใดคะ
ซาวบาทสิบบาทก็มีคนซื้อค่ะ
อันขึ้นชายเลยคะขึ้นชายไม่ลงบ่
<laughs> ยามแพงก็แพง จั่งซั้นนี่ก็มีลงค่ะลงบ่หั้นถุงละสองร้อย
ค่ะ
ร้อยห้าสิบจ้ะ
อืมบัดที่ขึ้นมาเจ็ดร้อยว่าซั่น
แม่น จั่ง อั่น ผักชีหอมบ่หั้นก็ถุงละเจ็ดร้อย เดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่ห้าร้อยจ้ะ
อู้
ลงมา
จ้า ลงมาสองร้อยเนาะ
จ้ะ
แต่ก็ยังราคาดี
แม่นค่ะผักมีราคาดีทุกอย่างเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะ
มีแตงถูกนะตอนนี้
แตงแม่นบ่คะ
อือ
จ้ะถุงละประมาณเท่าใดคะแตงเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท
เอาพี่
สิบโล โลละเจ็ดบาท
พี่น้องฟังเอาเด้อ
จ้ะ
แล้วแต่ช่วงบ่คือกันนะคะณ
แม่น
วันที่
แล้วแต่บางวันก็ถูกบางวันก็แพง
<laughs>
หัวไชเท้าถุงละร้อยค่ะ
อันนี้อันนี้เดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
จ้ะ
เอาขอบคุณที่หลายใหญ่เพิ่นกินข้าวต่อก่อนหรือตัวพี่น้องคะจะพาเบิ่งบรรยากาศนะคะเพิ่นว่าเบิ่งหันนี่แตงราคาถูกนะคะช่วงนี้เพิ่นเพิ่นว่าก็แม่นอีหลีเพราะว่าเฮาเห็นมาเนาะหลายหลายหลายแห้งแสดงว่าออกหลายราคาจะจะลดนะคะช่วงนี้กะหล่ำปีที่เพิ่นเอามาส่วนหลายก็เอามาจากจากเมืองลาวทั้งนั้นเลยนะคะอ่าสวัสดีค่ะถามราคามะเขือเทศเนี่ยจ้า
ถามว่าจั่งใดน้อ
อันมะเขือเทศนี่ถุงละเท่าไหร่คะตอนนี้
ถุงละแปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาทจะกิโลคะนี่
ห้าโลครับ
ห้ากิโลกรัมเฮารับมาจากไสคะหลักๆ
ณ ตอนนี้ผมแล่นของ ของสกลนครครับ ของเต่างอย
สกลนครเตางอย
ครับ
ทางบ้านเฮาบ่ทันออกบ่คะ
ออกอยู่มันก็บ่ทันหลาย
อ๋อจ้ะ
มันมีเล็กน้อยนะ
จ้ะถุงละแปดสิบบาทนี่ถือว่าเป็นราคาหรือจังใดคะหรือราคาตก
ราคามันก็ ราคามันช่วงนี้มันอยู่กลางกลางครับ มัน มัน มันบ่แพงปานใดแล้วก็บ่ถูก
อ๋อ บ่ปก
แปดสิบบาทมันก็ตกลังละสี่ร้อย
ปกติเขาจะลังละเท่าใดคะถ้าแม่นสูงสูงสุดนะคะ
สูงประมาณพันหกพันแปดครับ
โอ้คือต่างกันแท้อีหลีบ่ค่ะ
ต่างแม่นครับ
คือตอนนี้อยู่สี่ร้อยแต่เคยไปพันหกพันแปด
ครับ ครับ
เราเคยต่ำกว่านี้บ่คะต่ำกว่าสี่ร้อยมีบ่
ห้าสิบบาทต่อลัง
ลังละห้าสิบบาท
แม่นครับ
ป๊าดพี่น้องค่ะ
กิโลละสองบาท
ป๊าดเนาะ
ลางเทื่อได้ ได้ซื้อออกมาให้งัวกินซื่อซื่อก็มี
พี่น้องเฮาสิมีแฮงเก็บอยู่บ่แบบนั้น <laughs>
มันจั่งใดล่ะเราก็ต้องซื้อออกให้สวนคือเก่า
ก็ต้องซื้อคือเก่า
บัดถ้าถึงเราขายบ่ได้เราก็ไปให้งัวกิน
เอาไปให้งัวกิน
แม่น นั่นคือว่าเราก็ต้องเห็นใจสวนเขา
ค่ะคือเฮาเคยไปรับนำ
แม่นครับ
โอ้ถือก็ต้องซื้อ
แม่นครับ
โอ้ค่ะ
แต่คันถูกกว่านั้นก็คือว่าขายถิ้มเลย
โตไผโตมัน
แม่น
<laughs> จ้ะ
โอ๊ย
จ้าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
คล้ายๆว่ากิโลละสองบาทเนาะ ลังหนึ่งมันยี่สิบห้าโลก็ละตกลังละห้าสิบบาท
ค่ะ ค่ะ
ค่าเก็บเขาก็
บ่พอแล้ว
คล้ายๆว่าลังละสิบบาทครับค่าเก็บ
ค่ะ
มันก็
บ่พอแล้วบ่ได้ดอกค่ะค่าน้ำมันค่าหยังอีกเนาะจ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะพี่น้องคะนี่ก็คือตลาดวารินชำราบนะคะเป็นตลาดขายปลีกขายส่งพืชผลทางการเกษตรต่างๆหลายแห่งพี่น้องคะมาจากทั่วทุกสารทิศเลยทีเดียวนะคะภาคเหนือภาคกลางอ่าภาคตะวันออกตะวันตกมาฮอดจากสปป.ลาวเนาะที่มาสู่ตลาดหม่องนี้นะคะหลายคนถามว่าเห็นถ่ายคลิปเขาเจ้าปลูกแล้วไปขายไสนี่แหละค่ะถ้าเป็นคนอุบลหรือว่าหรือว่า
บ่พอ แม่นครับ
<laughs> ปลูกแล้วไปขายไสว่าซั่นหม่องนี้ก็เป็นตลาดใหญ่อีกหม่องหนึ่งที่พี่น้องเฮาได้ขายผลผลิตทางการเกษตรนะคะ จังใดพี่น้องกะ ฟังจากคลิปนี้เอาละกันเนาะว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังใดแน่ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามนะคะ อยู่ดีมีแห้ง หักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ